ตอนเด็กๆ ทุกคนมักเคยได้ยินประโยคคลาสสิกจากแม่ว่า อย่าเลือกกิน เพราะแม่เลือกแต่ของดีมีประโยชน์มาให้ ถึงมันจะไม่ค่อยอร่อย แต่เราก็ต้องกินตามที่แม่สั่ง ตอนนั้นเราไม่ได้คิดเรื่องสุขภาพหรอก เราแค่ไม่อยากฟังแม่บ่นมากกว่า
กับข้าวพวกนี้แม่ตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะ
แม่เป็นคนไปจ่ายตลาดทำกับข้าว อร่อยบ้าง ไม่อร่อยบ้าง แต่แม่ก็เป็นคนที่ผูกขาดอาหารในบ้านมาแต่ไหนแต่ไร พอเราโตขึ้นเริ่มออกมาใช้ชีวิตนอกบ้าน เราก็มีอิสระสามารถเลือกกินได้เต็มที่ พอพ้นสายตาแม่ก็ไม่มีใครมาสั่งเราได้อีก แต่จริงๆแล้ว ท่ามกลางเมนูที่เราคุ้นเคย ตัวเลือกที่ดูเหมือนจะมีมากมายจนนับไม่ไหวนั้น จริงๆแล้วเรากำลังถูกผูกขาดโดยไม่รู้ตัว แต่ครั้งนี้ไม่ใช่โดยแม่ของเรา อาหารมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในท้องตลาดถูกผลิตขึ้นด้วยวิธีการผลิตแบบเดียวกัน คือการผลิตแบบเกษตรอุตสาหกรรม ซึ่งเน้นการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ชนิดเดียวกันทีละมากๆ เพื่อส่งขายให้บริษัทอาหารขนาดใหญ่เพียงไม่กี่แห่ง บริษัทเหล่านี้ก็จะนำผลผลิตไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบต่างๆ เพื่อส่งมาขายตามความต้องการของเรา แต่แน่นอนทุกระบบย่อมมีข้อเสีย สัตว์ในฟาร์มอุตสาหกรรมเหล่านี้จะอยู่กันอย่างแออัดในพื้นที่จำกัดพอตัวหนึ่งป่วย ตัวอื่นๆก็เสี่ยงติดโรค เมื่อมีความเสี่ยงก็ต้องลดความเสี่ยง โดยการเอายาปฏิชีวนะมาผสมในน้ำ ในอาหาร รวมถึงฉีดให้สัตว์โดยตรงเพื่อป้องกันโรค อาหารสัตว์ก็เช่นกัน กากถั่วเหลืองกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศ ซึ่งส่วนมากถูกตัดแต่งพันธุกรรม หรือที่เราเรียกกันว่า จี เอ็ม โอ ถั่วเหลือง จี เอ็ม โอ จะมียีนที่ดื้อยาปฏิชีวนะแฝงอยู่ เมื่อสัตว์กินเข้าไปแน่นอน มันย่อมต้องตกทอดมาถึงจานของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเรากินเนื้อสัตว์ที่มียาปฏิชีวนะตกค้าง เราไม่ได้มีภูมิต้านทานโรคเพิ่มขึ้น แต่ร่างกายจะต่อต้านยาปฏิชีวนะบางชนิดแทน ทำให้ยาที่เคยใช้รักษาโรคกลับไม่ได้ผล เราจะป่วยนานขึ้น และบางทีอาจถึงขั้นรักษาไม่หาย จากงานวิจัยของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลพบว่า สิบ ปีที่ผ่านมามีผู้ป่วยดื้อยาปฏิชีวนะปีละมากกว่า หนึ่งแสน คน ซึ่งทำให้ต้องใช้เวลาอยู่ในโรงพยาบาลนานขึ้นมากกว่า หนึ่ง ล้านวัน และเสียชีวิตปีละมากกว่า สามหมื่น ราย สาเหตุหนึ่งมาจากการกินอาหารธรรมดาธรรมดาเหมือนที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี่แหละ นึกถึงแม่ที่คอยสั่งให้เรากินโน่นกินนี่ เพราะแม่อยากให้เรากินของดีมีประโยชน์แต่ครั้งนี้ต่างกัน เพราะบริษัทเหล่านี้ไม่ได้ห่วงสุขภาพเราเหมือนที่แม่ห่วง ฉะนั้นเราควรทำยังไง จะแก้ปัญหาก็ต้องดูที่ต้นเหตุ งั้นเราน่าจะลองย้อนกลับไปดูต้นทางการผลิตอาหารที่เรากินกันอยู่ทุกวัน ไปดูว่าเกษตรกรเขาทำงานกันยังไง ทำไมเขาถึงไม่แคร์คนกินอย่างเราบ้าง เรามาดูตัวอย่างจากฟาร์มไก่เนื้อของลุงหน่วยกัน ลุงนวยเป็นเกษตรกรและมีที่ดินเป็นของตัวเอง เมื่อก่อนถ้าลุงนวยจะเริ่มต้นเลี้ยงไก่ ลุงนวยก็ลงทุนสร้างโรงเรือน ไปหาซื้อลูกไก่จากฟาร์มอนุบาลมาเลี้ยง หาซื้ออาหารซื้อยามาให้ และสุดท้ายลุงนวยต้องหาคนมารับซื้อไก่ ซึ่งหลายครั้งก็ถูกกดราคา หรือแย่ที่สุดก็ถึงขั้นขายไม่ได้เพราะความผันผวนของตลาด ลุงนวยเลือกเอง ลุงนวยก็รับความเสี่ยงเองคนเดียวเต็มๆ ต่อมาจึงได้มีคนสมองใสคิดค้นระบบที่เข้ามาตอบโจทย์ความเสี่ยงตรงนี้ ขอแนะนำให้รู้จักกับระบบเกษตรพันธสัญญา ระบบเกษตรพันธสัญญา คือการที่บริษัทอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารมาทำสัญญาร่วมทุนกับเกษตรกรผู้มีที่ดินเป็นของตัวเองอย่างลุงหน่วย พาไปทำเรื่องกู้เงินจากธนาคารมาสร้างโรงเรือนทันสมัยได้มาตรฐาน จากนั้นก็จะนำพันธุ์สัตว์ อาหารและยาที่ได้มาตรฐานมาให้เกษตรกร โดยควบคุมดูแลให้ความรู้อย่างใกล้ชิด และมารับซื้อผลผลิตถึงหน้าฟาร์ม ดูเป็นระบบที่มั่นคง ยุติธรรม ใครทำก็น่าจะรวย แต่เอ๊ะ ทำไมลุงนวยถึงไม่รวยสักที มันต้องมีอะไรไม่เข้าที่สักอย่างแน่ๆ เราลองมาดูความจริงที่เกิดขึ้นกัน ลุงนวยมีที่ดินและอยากมีรายได้มั่นคง พอได้เห็นโฆษณาส่งเสริมการเลี้ยงทางทีวี เกิดสนใจเลยลองติดต่อไป บริษัทก็จะส่งสัตวบาลมาหาทันที สัตวบาลก็คือพนักงานขายของบริษัทนั่นเอง สัตวบาลจะพยายามเชิญชวนลุงนวยให้มาลงทุนร่วมกัน โดยแสดงตัวเลขบัญชีรายได้อันสวยหรู และพาไปดูฟาร์มตัวอย่างเจ๋งๆในจังหวัดต่างๆ ซึ่งจริงๆมีน้อยมาก เพราะที่เหลือเจ๊งเรียบหนี้บานเบอะ เมื่อตกลงปลงใจ สัตวบาลก็จะพาไปทำเรื่องขอกู้เงินที่ธนาคาร เมื่อเป็นการลงทุนร่วมกับบริษัทขนาดใหญ่ ธนาคารย่อมอนุมัติเงินกู้หลายล้านได้อย่างง่ายดาย และหนี้ก้อนแรกของลุงหน่วยก็ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ได้เงินมาปุ๊บ ลุงหน่วยก็ลงทุนสร้างโรงเรือนตามสเปคที่บริษัทกำหนดให้ทันที พอสร้างเสร็จ สัตวบาลก็จะนำสัญญาจ้างเลี้ยงมาให้เซ็น โดยเนื้อหาในสัญญาคือ ลุงหน่วยต้องซื้อปัจจัยการผลิตจากบริษัทเท่านั้น และห้ามขายผลผลิตให้ผู้อื่นเป็นอันขาด เมื่อเซ็นเรียบร้อย ลุงหน่วยก็รับลูกไก่ อาหารและยาไปเลย ฟรี ซึ่งจริงๆ เดี๋ยวบริษัทจะค่อยหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดตอนมารับซื้อไก่อีกที ซึ่งนี่แหละคือหนี้ก้อนที่สอง เมื่อเริ่มเลี้ยง สัตวบาลจะคอยแวะเวียนมาให้คำแนะนำและดูแลการเลี้ยงให้เป็นไปตามมาตรฐานบริษัท ซึ่งปริมาณสารเคมีและยาปฏิชีวนะที่ใช้จะมากน้อยแค่ไหนก็เป็นไปตามที่บริษัทกำหนดเช่นกัน ตรงนี้นี่เองที่เป็นคำถามว่าทำไมลุงนวยถึงไม่แคร์พวกเราคนกินบ้าง ไม่ใช่ไม่แคร์แต่บริษัทเขาสั่งมา ถ้าผิดสัญญาก็อาจจะถูกเลิกจ้างได้ ลุงนวยก็เลยต้องใช้ยาตามสั่ง เราก็ต้องกินเข้าไป แล้วก็เสี่ยงดื้อยา รักษาไม่หาย และอาจถึงแก่ความตาย พอครบกำหนดการเลี้ยงบริษัทก็จะมารับไก่ที่กำลังอ้วนเต็มที่ สิ่งที่เป็นตัวกำหนดราคาไก่ก็คือน้ำหนักยิ่งหนักก็ยิ่งขายได้ราคาดีแต่น้ำหนักไก่ดันขึ้นอยู่กับคุณภาพอาหารที่ลุงหน่วยต้องซื้อมาจากบริษัทนี่สิ สมมุติว่าคุณภาพอาหารไม่ดีไก่กินไปแล้วตัวไม่ค่อยโตราคาก็จะตกรายได้ก็จะลดลุงหน่วยไม่มีทางรู้เลยว่าอาหารรอบไหนจะดีหรือไม่ดียังไงก็ต้องซื้อให้ไก่กินต่อไปตามสัญญาไก่จะเล็กจะใหญ่ยังไงบริษัทก็เอาไปขายได้เพราะเขาได้กำไรจากค่าอาหารและยาเป็นหลักอยู่แล้วแต่ลุงหน่วยนี่สิหักค่าใช้จ่ายต่อเดือนแล้วเหมือนทำงานฟรีแถมหนี้ยังเพิ่มเอาเพิ่มเอา วันดีคืนดีบริษัทก็มาบอกว่าโรงเรือนลุงหน่วยไม่ได้มาตรฐานอยากให้เปลี่ยนอุปกรณ์การเลี้ยงสมัยแต่ลุงหน่วยไม่ยอมเพราะเห็นว่าของเดิมยังดีอยู่เลยแถมไม่มีเงินเปลี่ยนแล้วด้วยบริษัทเลยขู่ว่าจะยกเลิกสัญญาลุงหน่วยก็เลยต้องยอมไปกู้เงินมาเพิ่มก็ยิ่งทำให้เป็นหนี้ซ้ำซ้อนเข้าไปใหญ่ หลายคนอาจสงสัยว่าถ้าลุงหน่วยรู้ตัวว่าโดนเอาเปรียบขนาดนี้แล้วทำไมไม่กลับไปเลี้ยงเองขายเองหรือไม่ก็เลิกไปเลยล่ะจริงๆก็ทำได้แต่การหาเงินที่มีรายได้มากพอที่จะมาใช้หนี้ธนาคารก็แทบจะเป็นไปไม่ได้หนี้จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการผูกมัดลุงหน่วยไว้ไม่ให้ไปไหน ลุงหน่วยต้องหาเงินใช้หนี้ยังไงก็ต้องกลับมาง้อบริษัทอยู่ดี บางคนอาจมองว่าเรื่องทั้งหมดนี้ลุงหน่วยควรรับผิดชอบเองเพราะตัดสินใจเซ็นสัญญาเข้าสู่ระบบเองก็ซวยไปไม่ได้เกี่ยวกับเราสักหน่อย แต่อย่าลืมว่าคนอย่างลุงหน่วยนี่แหละที่เป็นกำลังหลักในการผลิตอาหารเลี้ยงเราและคนทั้งประเทศ ปัจจุบันไก่กว่า แปดร้อยเก้าสิบห้า ล้านตัวหรือมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไก่เนื้อถูกผลิตโดยเกษตรกรในระบบพันธสัญญาซึ่งมีเพียง สองเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนผู้เลี้ยงทั้งหมด นี่ยังไม่นับรวมหมูปลากุ้งและพืชอีกหลายชนิดที่ตกอยู่ในวงจรการผลิตรูปแบบเดียวกัน ขับเคลื่อนด้วยหนี้เหมือนกันหนี้เหล่านี้เองที่เป็นตัวบังคับให้เกษตรกรต้องใช้ยาและสารเคมีนานาชนิดเพื่อผลิตอาหารเลี้ยงพวกเราทุกคน ที่ผ่านมาเรารู้ข้อมูลแค่ด้านเดียวเหมือนที่ลุงนวยได้เห็นแค่บัญชีรายได้สวยหรูจากบริษัทเราก็รู้แค่ว่าอาหารยี่ห้อนี้ร้านนี้อร่อยราคาถูกแต่ไม่เคยรู้ว่ายาที่ตกค้างอยู่ในอาหารที่เรากินเข้าไปทุกวันนั้นจะสะสมจนก่อให้เกิดโรคร้ายเมื่อไหร่ ปัญหาคือเราไม่เคยรู้ เพราะเรื่องเกษตรพันธสัญญาไม่เคยถูกหยิบยกขึ้นมาพูดในวงกว้างมาก่อน ยังมีเกษตรกรหน้าใหม่จำนวนมากที่กำลังตัดสินใจจะเซ็นสัญญากับบริษัทเช่นเดียวกับคนอื่นๆที่ไม่เคยรับรู้เรื่องเชื้อดื้อยาในอาหารซึ่งมีสาเหตุมาจากความไม่เป็นธรรมต่อเกษตรกร แต่ตอนนี้เรารู้แล้วและทุกคนก็ควรจะได้รู้ผ่านสื่อที่เรียบง่ายและทรงพลังที่สุดนั่นก็คือตัวเราเอง เราจะช่วยกันพูด ช่วยกันบอกต่อ ด้วยการแชร์คลิปนี้ออกไป ให้เพื่อนเราได้ดู เดินไปเล่าให้แม่เราฟัง หรือชวนมานั่งดูด้วยกันทั้งครอบครัว เราจะทำให้พวกเขาที่กำลังผูกขาดอาหารของเราอยู่ได้รู้ว่า เราไม่ได้สนใจแค่ทางเลือกด้านรสชาติเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มันต้องดีต่อสุขภาพของเรา และไม่เอาเปรียบเกษตรกรด้วย เพราะนี่เป็นเรื่องของทุกคน